อพยพบทที่ 16 มานา อาหารจากสวรรค์ ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเดินทางออกจากเอลิม และมาถึงถิ่นทุรกันดารสิน ซึ่งอยู่ระหว่างเอลิมกับภูเขาซีนาย ในวันที่ 15 เดือนที่2 นับตั้งแต่ออกจากแผ่นดินอียิปต์ ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสและอาโรนในถิ่นทุรกันดาร คนอิสราเอลกล่าวกับท่านทั้งสองว่าเราตายเสียในแผ่นดินอียิปต์ด้วยพระหัตถ์ของพระยาเวห์ขณะเมื่อนั่งอยู่ใกล้หม้อเนื้อและรับประทานอาหารอิ่มหนำก็ดีกว่านี่ท่านทั้งสองกลับนำเราออกมายังถิ่นทุรกันดารนี้เพื่อจะให้ชุมนุมชนทั้งหมดหิวตาย แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่านี่แน่เราจะให้อาหารตกลงมาเหมือนฝนจากท้องฟ้าสำหรับพวกเจ้าและทุกๆวันก็ให้ประชาชนออกไปเก็บแต่พอกินเฉพาะวันหนึ่งๆเพื่อเราจะได้ลองใจว่าพวกเขาจะดำเนินตามบัญญัติของเราหรือไม่ในวันที่ 6 เมื่อพวกเขาเตรียมมานาที่นำมาก็ให้เก็บเพิ่มเป็น2เท่าของที่พวกเขาเก็บในวันอื่นๆโมเสสกับอาโรนจึงบอกชนชาติอิสราเอลทั้งหมดว่าในเวลาเย็นพวกท่านจะได้รู้ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นผู้นำพวกท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ ในเวลาเช้าพวกท่านจะได้เห็นพระสิริของพระยาเวห์ เพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินคำที่ท่านบ่นต่อว่าพระองค์แล้วเราทั้งสองเป็นใครเล่าพวกท่านจึงมาบ่นต่อว่าเรา โมเสสกล่าวว่าในเวลาเย็นพระยาเวห์จะประทานเนื้อให้พวกท่านรับประทานและในเวลาเช้าจะประทานอาหารให้รับประทานจนอิ่ม เพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินคำบ่นของท่านต่อพระองค์ เราทั้งสองนี้เป็นใครเล่า พวกท่านไม่ได้บ่นต่อว่าเราแต่ได้บ่นต่อว่าพระยาเวห์ โมเสสจึงกล่าวกับอาโรนว่าจงบอกชุมนุมชนอิสราเอลทั้งปวงว่าจงมาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงได้ยินคำบ่นของพวกท่านแล้ว ขณะที่อาโรนกล่าวกับชุมนุมชนอิสราเอลอยู่นั้นพวกเขามองไปทางถิ่นทุรกันดารและนี่แน่พระรัศมีของพระยาเวห์ปรากฏอยู่ในเมฆ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเราได้ยินคำบ่นของชนชาติอิสราเอลแล้วจงกล่าวแก่พวกเขาว่าในเวลาโพล้เพล้พวกเจ้าจะได้กินเนื้อทั้งในเวลาเช้าเจ้าจะได้อาหารกินจนอิ่มแล้วเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าเมื่อถึงเวลาเย็นฝูงนกคุ่มบินมาเต็มค่ายในเวลาเช้าก็มีน้ำค้างรอบค่ายเมื่อน้ำค้างระเหยไปแล้วนี่แน่มีเกล็ดบางละเอียดเหมือนน้ำค้างแข็งอยู่บนพื้นดินในถิ่นทุรกันดารนั้นเมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นจึงพูดกันว่านี่อะไรหนอเพราะพวกเขาไม่ทราบว่าเป็นสิ่งใดโมเสสจึงบอกพวกเขาว่านี่แหละเป็นอาหารที่พระยาเวห์ประทานให้พวกท่านรับประทาน นี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้คือให้ทุกคนเก็บเท่าที่พอรับประทานอิ่มให้เก็บคนละ2 ลิตรตามจำนวนคนที่พักอยู่ในเต็นท์ของตน ชนชาติอิสราเอลก็ทำตามนั้น บางคนเก็บมาก บางคนเก็บน้อย แต่เมื่อพวกเขาใช้เครื่องตวง คนที่เก็บได้มากก็ไม่มีเหลือ และคนที่เก็บได้น้อยก็ไม่ขาดแคลน ทุกคนเก็บได้เท่าที่คนหนึ่งรับประทานได้ โมเสสสั่งพวกเขาว่า อย่าให้ใครเหลือไว้จนรุ่งเช้า แต่พวกเขาไม่เชื่อฟังโมเสส บางคนเหลือไว้จนรุ่งเช้า อาหารนั้นก็มีหนอนขึ้น และบูดเหม็น โมเสสจึงโกรธคนเหล่านั้น พวกเขาเก็บกันทุกๆเช้า เท่าที่คนหนึ่งรับประทานได้ แต่พอแดดออกร้อนจัดแล้ว อาหารนั้นก็ละลายไป เมื่อถึงวันที่6 พวกเขาเก็บอาหาร2เท่า คือคนละ4 ลิตร ผู้นำทั้งหมดของชุมนุมชนจึงเข้ามารายงานโมเสส โมเสสบอกพวกเขาว่า พระยาเวห์ทรงบัญชาว่า พรุ่งนี้เป็นวันหยุดพัก เป็นสบาโต วันบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ จะปิ้งอะไรก็ให้ปิ้ง จะต้มอะไรก็ให้ต้มเสีย และส่วนที่เหลือทั้งหมด จงเก็บไว้จนถึงวันรุ่งขึ้น เมื่อพวกเขาเก็บไว้จนถึงวันรุ่งขึ้นตามที่โมเสสสั่ง อาหารนั้นไม่บูดเหม็น และไม่มีหนอนในนั้น โมเสสจึงบอกว่า วันนี้จงกินอาหารนั้น เพราะว่าวันนี้เป็นวันสบาโตของพระยาเวห์ วันนี้พวกท่านจะไม่พบอาหารอย่างนั้นในทุ่งเลย จงเก็บอาหาร6 วัน แต่ในวันที่7ซึ่งเป็นสบาโตจะไม่มีเลย ต่อมาในวันที่7บางคนออกไปเก็บ แต่ก็ไม่พบเลย พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า พวกเจ้าจะขัดขืนบัญญัติและกฎหมายของเรานานสักเท่าไร ดูสิ พระยาเวห์ประทานวันสบาโตให้พวกเจ้า เพราะฉะนั้นในวันที่6พระองค์ประทานอาหารให้พอรับประทาน2 วัน ในวันที่7นั้นให้ทุกคนพักอยู่ในที่ของตน อย่าให้ใครออกจากที่พักเลย เพราะฉะนั้นประชาชนจึงได้หยุดพักในวันที่7 คนอิสราเอลเรียกชื่ออาหารนั้นว่ามานา มันเหมือนเมล็ดผักชีแต่มีสีขาว และมีรสเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง โมเสสกล่าวว่า พระยาเวห์มีรับสั่งว่า จงตวงมานา2 ลิตร เก็บไว้ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เพื่อพวกเขาจะได้เห็นอาหาร ซึ่งเราเลี้ยงพวกเจ้าในถิ่นทุรกันดารนี้ เมื่อเรานำพวกเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ โมเสสบอกอาโรนว่า จงเอาไหลูกหนึ่ง แล้วตวงมานาให้เต็ม2 ลิตร วางไว้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ให้เก็บรักษาไว้ชั่วชาติพันธุ์ของพวกท่าน อาโรนก็วางมานานั้นลงหน้าหีบแห่งสักขีพยาน เพื่อรักษาไว้ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ชนชาติอิสราเอลได้กินมานา40 ปี จนพวกเขามาถึงแผ่นดินที่จะอาศัยอยู่ พวกเขากินมานาจนมาถึงชายแดนแผ่นดินคานาอัน เครื่องตวงของแห้งมาตรฐานที่ใช้ในเวลานั้นเท่ากับ20 ลิตร อพยพบทที่ 17 น้ำออกมาจากหิน ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเคลื่อนออกจากถิ่นทุรกันดารศีลไปเป็นระยะระยะตามพระบัญชาของพระยาเวห์และมาตั้งค่ายที่เรฟีดิม ที่นั่นไม่มีน้ำให้ประชาชนดื่ม เพราะฉะนั้นประชาชนจึงเอาเรื่องกับโมเสสและกล่าวกับโมเสสว่าให้น้ำพวกข้าดื่มสิ โมเสสจึงบอกพวกเขาว่า พวกเจ้าหาเรื่องเราทำไม ทำไมพวกเจ้าจึงบังอาจลองดีกับพระยาเวห์แต่ประชาชนกระหายน้ำณที่นั้นจึงบ่นต่อโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาเราทั้งบุตรและฝูงปศุสัตว์ของเราออกจากอียิปต์มาเพื่อให้อดน้ำตาย โมเสสจึงร้องทูลพระยาเวห์ว่าข้าพระองค์จะทำอย่างไรกับชนชาตินี้ดีพวกเขาเกือบเอาหินขว้างข้าพระองค์ให้ตายอยู่แล้วพระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าจงเดินล่วงหน้าประชาชนไปและนำพวกผู้ใหญ่บางคนของอิสราเอลไปกับเจ้าจงถือไม้เท้าที่เจ้าใช้ตีแม่น้ำไนล์นั้นไปด้วยนี่แน่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าที่นั่นบนศิลาที่ภูเขาโฮเรบ จงตีศิลานั้นแล้วน้ำจะไหลออกมาให้ประชาชนดื่ม โมเสสก็ทำดังนั้นต่อหน้าต่อตาพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลโมเสสเรียกชื่อสถานที่นั้นว่ามัสสาและเมริบาเพราะคนอิสราเอลหาเรื่องตนหน้าที่นั้นและลองดีกับพระยาเวห์ว่าพระยาเวห์สถิตอยู่ท่ามกลางพวกข้าพเจ้าจริงหรือ คนอามาเลกโจมตีคนอิสราเอลแต่พ่ายแพ้ เวลานั้นคนอามาเลกยกมารบกับคนอิสราเอลที่เรฟีดิมโมเสสสั่งโยชูวาว่าจงเลือกผู้ชายฝ่ายเราออกไปสู้รบกับคนอามาเลกพรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดเขาโยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสสเขาออกไปรบกับคนอามาเลกส่วนโมเสสอาโรนและเฮอก็ขึ้นไปบนยอดเขานั้นโมเสสยกมือขึ้นเมื่อไรอิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้นท่านลดมือลงเมื่อไรพวกอามาเลกก็ได้เปรียบเมื่อนั้นแต่มือของโมเสสเมื่อยล้าเขาทั้งสองจึงนำก้อนหินมาวางให้โมเสสนั่งอาโรนกับเฮอก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้างมือทั้งคู่ของท่านจึงชูอยู่จนตะวันตกดิน ส่วนโยชูวาปราบกองทัพอามาเลกพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงเขียนข้อความต่อไปนี้ลงในหนังสือเพื่อเตือนความจำทั้งเล่าให้โยชูวาฟังคือเราจะล้างเผ่าพันธุ์อามาเลกให้สิ้นไม่ให้ปรากฏในความทรงจำของประชาชนภายใต้ฟ้าเลยโมเสสจึงสร้างแท่นบูชาเรียกชื่อว่ายาเวนิสสีกล่าวว่าเพราะมีมือหนึ่งยกขึ้นต่อสู้พระที่นั่งของพระยาเวห์พระยาเวห์จะทรงทำสงครามกับคนอามาเลกทุกชั่วชาติพันธุ์ อพยพบทที่ 18 คำแนะนำของเยโธ เยโธปุโรหิตแห่งมีเดียน พ่อตาของโมเสส ได้ยินถึงกิจการทุกอย่างที่พระเจ้าทรงทำเพื่อโมเสส และเพื่ออิสราเอลประชากรของพระองค์ เมื่อพระยาเวห์ทรงนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ เยโธพ่อตารับสิปโปราภรรยาของโมเสสไว้ หลังจากที่โมเสสส่งกลับไป พร้อมกับบุตรทั้งสองคนของนาง คนหนึ่งชื่อเกอร์โชม เพราะโมเสสกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นคนต่างด้าวในต่างแดน อีกคนหนึ่งชื่อเอลีเอเซอร์ เพราะท่านกล่าวว่า พระเจ้าของบิดาข้าพเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ของข้าพเจ้า และทรงให้ข้าพเจ้ารอดจากดาบของฟาโรห์ เยโธพ่อตาของโมเสสพาภรรยาและบุตรทั้งสองคนนั้น มาหาโมเสสในถิ่นทุรกันดารที่เขาตั้งค่ายอยู่ที่ภูเขาของพระเจ้า เยโธส่งข่าวไปบอกโมเสสว่า เราเยโธพ่อตาของท่านพาภรรยาของท่านกับบุตรทั้งสองของนางมาหาท่าน โมเสสออกไปต้อนรับพ่อตากราบลงและจูบท่าน ต่างไต่ถามทุกข์สุขกันและกัน แล้วพากันเข้าไปในเต็นท์โมเสสเล่าให้พ่อตาฟังถึงเหตุการณ์ทุกประการ ซึ่งพระยาเวห์ทรงทำกับฟาโรห์และกับคนอียิปต์ เพราะทรงเห็นแก่อิสราเอล ทั้งความทุกข์ยากลำบากทุกอย่าง ซึ่งเกิดขึ้นแก่คนอิสราเอลในระหว่างทาง และพระยาเวห์โปรดช่วยพวกเขาให้พ้นภัยอย่างไร เยโธก็ยินดีที่ได้ทราบถึงคุณความดีทุกอย่าง ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำกับคนอิสราเอล ผู้ซึ่งพระองค์โปรดช่วยให้รอดพ้นจากเงื้อมือคนอียิปต์ เยโธจึงกล่าวว่า สาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ทรงช่วยพวกท่านให้รอดจากมืออียิปต์และจากหัตถ์ของฟาโรห์ ผู้ทรงช่วยประชากรให้พ้นจากเงื้อมือของคนอียิปต์ บัดนี้เราทราบว่าพระยาเวห์ทรงเป็นใหญ่กว่าพระทั้งปวง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชากรของพระองค์ให้พ้นภัย เมื่อคนอียิปต์กดขี่พวกเขาอย่างฮึกเหิม เยโธพ่อตาของโมเสสก็นำเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องสัตวบูชาถวายแด่พระเจ้า ส่วนอาโรนกับบรรดาผู้ใหญ่ของอิสราเอลมารับประทานเลี้ยงกับพ่อตาของโมเสสเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า การแต่งตั้งผู้พิพากษา วันรุ่งขึ้น โมเสสนั่งตัดสินความให้ประชาชน พวกเขายืนห้อมล้อมโมเสสตั้งแต่เช้าจนเย็น เมื่อพ่อตาของโมเสสเห็นทุกอย่างที่โมเสสทำเพื่อประชาชน จึงกล่าวว่านี่ท่านใช้วิธีอะไรปฏิบัติกับประชาชนเล่า ทำไมท่านจึงนั่งทำงานอยู่คนเดียว และประชาชนทั้งหมดก็ยืนล้อมท่านตั้งแต่เช้าจนเย็น โมเสสจึงตอบพ่อตาว่า เพราะประชาชนมาหาข้าพเจ้า เพื่อขอให้ทูลถามพระเจ้า เมื่อพวกเขามีการโต้เถียงกันก็มาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ตัดสินความระหว่างเขากับเพื่อนบ้าน และสอนเขาให้รู้จักกฎเกณฑ์ของพระเจ้า และธรรมบัญญัติของพระองค์ พ่อตาของโมเสสจึงกล่าวกับท่านว่า ท่านทำอย่างนี้ไม่ดี ทั้งท่านและประชาชนที่อยู่กับท่านนั้นคงจะอ่อนล้า เพราะภาระนี้หนักเหลือกำลังของท่าน ท่านไม่สามารถทำคนเดียวได้ จงฟังเราบ้าง เราจะให้คำแนะนำแก่ท่าน และขอให้พระเจ้าสถิตกับท่าน ท่านจงเป็นผู้แทนของประชาชนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้านำความกราบทูลพระเจ้า ท่านจงสั่งสอนพวกเขาให้รู้กฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติ คือทำให้พวกเขารู้จักทางที่เขาต้องดำเนินชีวิตและสิ่งที่ต้องปฏิบัติ ยิ่งกว่านั้น จากประชาชนทั้งหมด ท่านจงมองหาคนที่มีความสามารถ ที่ยำเกรงพระเจ้า ที่ไว้ใจได้ และที่เกลียดสินบน จงแต่งตั้งคนอย่างนี้ไว้เหนือพวกเขา เป็นผู้ปกครองคนพันคนบ้าง 100 คนบ้าง 50 คนบ้าง 10 คนบ้าง ให้พวกเขาพิพากษาคดีของประชาชนอยู่เสมอ ส่วนคดีใหญ่ๆ ก็ให้พวกเขานำมาแจ้งต่อท่าน แต่คดีเล็กๆน้อยๆ ให้พวกเขาตัดสินเอง การงานของท่านจะเบาลง และพวกเขาจะแบกภาระร่วมกับท่าน ถ้าทำดังนี้และพระเจ้าทรงบัญชาแล้ว ท่านก็จะสามารถทนได้ และประชาชนทั้งหมดนี้ก็จะไปยังที่อาศัยของตนด้วยความสงบสุข โมเสสก็เชื่อฟังถ้อยคำของพ่อตา และทำตามที่ท่านกล่าวทุกประการ โมเสสจึงเลือกคนที่มีความสามารถจากคนอิสราเอลทั้งหมด และตั้งให้เป็นหัวหน้าประชาชน เป็นผู้ปกครองคนพันคนบ้าง 100 คนบ้าง 50 คนบ้าง 10 คนบ้าง คนเหล่านั้นพิพากษาคดีของประชาชนอยู่เสมอ แต่คดียากๆ พวกเขานำไปแจ้งโมเสส ส่วนคดีเล็กๆน้อยๆ พวกเขาตัดสินเอง โมเสสส่งพ่อตาของตนกลับไป พ่อตาก็กลับไปยังแผ่นดินของตน